กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวมิถุนกันนะคะ ว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ดวงชะตาของคุณ จะเป็นอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวมิถุนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเป็นดวงคุณเอง สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังของไพ่ยิปซีไพ่ขลังออราเคิลบารมีขององค์พ่อพิฆเนศ บารมีขององค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีมิถุนด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเปิดกันที่ไพ่ขลังก่อนเลยนะคะเราจะวาง ในรูปแบบทักษะนะ นะตัวตนคุณเป็นยังไง ความรู้สึกนึกคิดผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริม การงานนะคะรวมถึงโชคลาภเป็นอย่างไรคะ ขอครูบาอาจารย์ เปิดดวงให้กับชาวราศีมิถุนด้วยค่ะ ขอพลังงานไพ่ราศีมิถุน หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกาค่ะ ชาวราศี มิถุนนะคะ ใบแรกของชาวราศีมิถุนนะคะในตำแหน่งตัวตนของคุณคุณได้ไพ่ Travel อะ ชาวราศีมิถุนหลายๆคนคุณ อาจจะเป็นคนที่ชีพจรลงเท้านะคะในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือว่ามีแพลนเดินทางไป ต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศก็ได้นะคะหรือพื้นเพของคุณเนี่ยเป็นคนที่เกิดอีกที่หนึ่งต้องไปตั้งรกรากอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนั่นเองนะคะหรือว่าบางคนไปได้ดิบได้ดีใน ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ หรือตัวตนของคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการใช้รถใช้ถนน นะคะ เกี่ยวข้องกับรถรา นะ เป็นแอร์ เป็นสจ๊วตก็ได้ นะคะ หรือว่าบางคนเป็นเซลล์ บางคนทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ การเดินทางนะ ได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆ จากการเดินทาง จากการที่ ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ อ่ะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้า ญาติพี่น้อง พ่อแม่ นะ วงศาคณาญาติทั้งหลายนะ รวมถึงลูกน้องลูกจ้าง คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรา หรือว่าเพื่อนฝูง แวดล้อมวงสังคมนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่สุมไฟ Fire ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะมี อาการร้อนรุ่ม รุ่มร้อนกับบริวาร บริวารอาจจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจได้ เออ นะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ช่วงนี้นะคะ ทำไมลูกดื้อ เออ ทำไม ช่วงนี้ญาติมีแต่คนอิจฉาริษยา เออ นะคะ ทำไมช่วงนี้ลูกน้องดื้อ ทำไมช่วงนี้ลูกน้องพูดจาไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าลูกน้องของคุณเนี่ยทำแต่เรื่องแบบ ให้คุณถูกว่าถูกด่าอะไรประมาณนี้ ได้ด้วยเช่นกันนะ ชาวราศีมิถุนนะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงกับบริวาร บริวารหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ หาเรื่องกวนจิตกวนใจมาให้คุณ เออ ได้เช่นกันนะ ก็ต้องดูดีๆ ก็ต้อง วางแผนกันดีๆนะคะ กับลูกน้องกับบริวารลูกเต้า ไพ่ใบต่อมาในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดนะ ตำแหน่งอายุนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ สิ่งนี้อยู่ หรือว่ากำลังเผชิญอยู่ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่หมดเวลา อ่า ไพ่อาจจะอยากบอกว่าให้คุณหมดสิ้นเวลาอะไรกับเรื่องที่มันไร้สาระ ทิ้งไป นะคะ ทิ้งเวลากับไปเรื่องที่มันทำให้คุณแบบเสียเวลาเปล่ากับในเรื่องสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยนะคะ คุณต้องปล่อยวาง นะคะ หมดเวลาเปล่าๆนะกับเรื่องเหล่านี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะ หมดเวลาแล้วกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ สิ่งที่มันไร้ค่า นะคะ คุณอาจจะต้องเดินออกมาจากสถานสถานการณ์นั้นๆนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ หมดเวลาแล้วกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะ ชาวมิถุน <coughs> คุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่ใน เอ่อ สถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ หมดเวลากับบางสิ่งบางอย่างนะ ไพ่ต่อมาในตำแหน่งเดชนะคะ อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ไพ่ใบนี้คุณได้อะไร คุณได้ไพ่ Cooperate เห็นไหม คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของ เอ่อ ยศตำแหน่งนะคะ การติดต่อประสานงาน การเจรจา คุณจะได้รับการส่งเสริม การ support นะคะ เป็นลักษณะเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการงานคุณนะคะ คุณไปปรึกษาใคร ไปขายงานใคร ไปดีลงานกับใครนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ smooth มันจะ เอ่อ มีผลตอบรับที่ดีนั่นเอง ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของการงานถือว่าดีมากๆ มีความเจริญก้าวหน้าดี รุ่งเรืองดีนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย มีคนผลักดันคุณอยู่นะ ไพ่ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียงเสน่ห์เมตตามหานิยม คนรักคนชอบ นะคะ เงินทองทรัพย์สินโชคลาภ ได้ไพ่อะไร ได้ไพ่ Treat อ้าว นะคะ ใครที่รู้สึกขาดในเรื่องของอะไร ในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องเงินทอง ในเรื่องโชคลาภเนี่ย จะมีโชคลาภเข้ามาเยียวยารักษาจิตใจคุณ การเงินที่มันเคยสะดุดเคยพร่อง นะคะ หรือว่าคุณอาจจะหวังความช่วยเหลือในเรื่องการเงินจากใคร จะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน การเงินคุณจะได้รับการทรีตที่ดียิ่งขึ้น จะได้รับการเยียวยานะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ คุณอาจจะเดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าอาจจะเสื่อมในเรื่องของชื่อเสียง หรือว่าชื่อเสียงทด เอ่อ ลดน้อยถอยลง อ่า ในช่วงนี้ชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดียิ่งขึ้น นะคะ การเงินจะกลับมาดียิ่งขึ้น โชคลาภก็จะดียิ่งขึ้น นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ได้ไพ่ทรีตนะ จะมีอะไรมาเยียวยาจิตใจคุณให้ดียิ่งขึ้น ให้แจ่มใสขึ้นในเรื่องของการเงินการทองนะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมา อ่า หรือว่าทรัพย์สินเงินทองที่เคยสะสมมา อดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไง ชาว ราศีมิถุนคุณได้ไพ่ Forest อ้าว มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่า ข่าวดีอะไรมาตั้งแต่ในช่วงก่อนหน้าแล้วก็ได้ และจะมาส่งผลถึงปัจจุบันนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือคุณกำลังตกหลุมรักใครบางคนก็ได้นะคะ Flourish เนี่ยมันคือมันผลิบานน่ะ เริ่มแบบว่ายิ้มในจิตใจ เอ่อ ในจิตใจเริ่มแบบผ่องใสมากยิ่งขึ้นนะคะ รู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ มีเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ส่งผลจนถึงปัจจุบันนี้ได้เช่นกัน ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความภาคเพียร ความพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ ความมี passion ในเรื่องนั้นๆ ความคิด create สร้างสรรค์ อ่า ชาวราศีมิถุนนะคะ อันเนี้ยไปตกอยู่ในตำแหน่งพยายามด้วย อ่ะ <laughs> คุณอาจจะต้องแบบเฟกเข้านะ เออ นะคะ ไพ่ไม่ได้สอนให้คุณไม่ดีนะ ไพ่ก็บอกว่า อ้าว บางอย่างมันก็ต้องเฟกบ้าง อืม มันต้องพยายามบ้าง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยถูกจริตกับสิ่งสิ่งนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ไพ่บอกว่า อ่า ในการที่คุณจะดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะคะ หรือว่าจะต้องพูดจา จะต้องพบปะผู้คนปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ดี ในเรื่องของนายก็ดี ลูกน้องก็ดีอ่ะ บางทีมันตรงๆไม่ได้ ตรงมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้คนจะโกรธถูกไหม นะคะ ชาวมิถุนบางทีคุณพูดตรงมากไม่ได้ หรือว่าไปวิจารณ์เขารุนแรงมาก ไม่ว่าคุณจะเป็น เอ่อ เจ้านาย เดี๋ยวนี้นะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านาย หรือไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องนะคะ พูดจาอะไรที่มันตรงมากเกินไปอ่ะ มันก็จะเป็นผลเสียนะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเฟกบ้างนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งพยายามด้วย คุณอาจจะต้องพยายามมากขึ้นในเรื่องของการเฟกนะคะ นะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่รอดปลอดภัยหรือมัน smooth ยิ่งขึ้นในการพูดคุยในการปฏิสัมพันธ์เนาะ ชาวมิถุนนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะ หรือว่าเพื่อนนะ สังคมที่อยู่แวดล้อมตัวคุณ มีใครช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม support คุณไหม คุณได้ไพ่อะไร Wisdom สุดยอด ชาวมิถุนนะคะ ในช่วงนี้นะ สติปัญญาของคุณนั่นแหละ ที่จะเป็นตัวที่จะทำให้ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเห็นในความเก่งฉกาจ ความเป็นอัจฉริยะ ความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น สติปัญญาคุณเลอเลิศบรรเจิดมากในช่วงพฤศจิกายนปักแรกอ่าคุณอาจจะคิดอะไรได้ก่อนคนอื่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นในความชาญฉลาดของคุณ ในความแบบว่า wisdom ของคุณน่ะเออเพราะว่าคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเก่งนะคะมีความเก่งเฉพาะตัวเฉพาะด้านนั่นเองทำให้คุณได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะความคิดที่แตกต่างไม่เหมือนใครอ่าเป็นตัวที่ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งกาลกินีนะ มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีใครที่อาจจะอิจฉาริษยาคุณนะหรือว่าคอยที่จะขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ มันเลี่ยงไม่ได้นะคะ อุปสรรคนานานับประการอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในตำแหน่งนี้นะคะคุณได้ไพ่อะไรโอ้โหไม่มีอะไรฉุด ไม่มีอะไรฉุดรั้งคุณอยู่ค่ะเพราะว่าอะไร องค์พระพิฆเนศมา ไปตกในตำแหน่งที่เสียแสดงว่าในช่วงนี้อำนาจวาสนาบารมีความประสบความสำเร็จความมีชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าความโด่งดัง ยิ่งขึ้น คนรักคนชอบเนี่ยคนรักมากกว่าคนที่เกลียดคุณเนี่ยมันกลบคนที่ไม่ชอบคุณไปหมดเลยนะในช่วงนี้นะชาวราศีมิถุนไม่มีอะไรกลบกระแสคุณได้ คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะองค์พระพิฆเนศหลายๆคนนับถือองค์ท่าน หลายๆคนนับถือองค์พ่อพิฆเนศนะชาวราศีมิถุนตรงนี้เองนะคะจะเป็นพลังนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเอ่อช่วยเหลือสนับสนุนหนุนนำคุณนั่นเอง support คุณในทุกๆด้านนั่นเองค่ะชาวราศีมิถุนนะองค์พระพิฆเนศเอ่อคนอิจฉาริษยาอะไรไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยนะคะช่วงนี้บารมีองค์พ่อมาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยคุณนะคะชาวราศีมิถุนนะชนะเลิศนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรามาดูค่ะไพ่ยิปซีกันบ้าง การงานการเงินความรัก การงานการเงินความรัก อุปสรรคสิ่งที่ไพ่อยากเตือนนะ ชาวมิถุนในช่วงปักแรกคุณได้ไพ่อะไรโอ้ยชาวมิถุน ใบแรกคุณก็คิงเหรียญกันมาเลยทีเดียวนะคะความมั่งคั่งนะความร่ำรวยจะไม่พูดก็ไม่ได้เงินทับตัวกันเลยนะคะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นมากๆมิถุน หลายๆคนอาจจะอยู่ในแวดวงเกี่ยวข้องกับทางด้านการเงิน อสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้นะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินมาเยือนคุณแล้วค่ะ ชาวมิถุนนะ ความเป็นปึกแผ่นนะ รวมถึงเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ เงินก้อนใหญ่บ้านรถนะคะ อสังหาริมทรัพย์ที่คุณต้องการนะ มิถุนนะ คุณจะได้นะ โอ้โห ชาวมิถุนอะไรจะขนาดนั้น มีเงินมีทองมากยิ่งขึ้น สี่เหรียญ นะคะ มีเงินมีทองมากขึ้น มีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวมิถุนนะ The World ว้าว Queen of Cup มิถุนหลายๆคน มิถุนหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ The Empress สุดยอด นะคะ The Strange ชาวราศีมิถุนนะคะ ปิดไพ่นิดนึงนะคะ ชาวราศีมิถุน นะคะ เงินคุณเยอะมากนะในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ คิดในเรื่องของการเงิน คิดในเรื่องของความมั่นคงนะคะ หรือคุณคิดอาจจะซื้อบ้านก็ได้ ซื้อคอนโดก็ได้นะคะ คิดอยากจะซื้อบ้าน คิดอยากจะซื้อคอนโด คิดอยากจะมีเงินเก็บ เป็นกอบเป็นกำได้เลยนะคะ ในช่วงพฤศจิกาปักแรกนี้ นะ ชาวราศีมิถุนคนที่อยู่ในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ นะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ สินทรัพย์ที่มีมูลค่าใหญ่ๆนะคะ โครงการใหญ่ๆ งานที่เป็นบิ๊กดีล งานที่เป็นมูลค่ามหาศาลน่ะนะคะ งานอสังหาริมทรัพย์ งานรับเหมาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับ ที่มันมีมูลค่าสูงๆนะ คุณจะได้งานนั้นนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงนั้นนะคะ อาจจะมีการเจรจาต่อรองพูดคุยหรือว่า เอ่อ สิ่งที่คุณทำเนี้ยมันมีการดีลมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนานต่อเนื่องยาวนาน คุณจะสำเร็จในช่วงพฤศจิกายนนี้ นะ ชาวมิถุน ชาวมิถุนหลายๆคนมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีการโยกย้าย ที่ทำงาน คุณอาจจะขอย้ายทำเรื่องย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ย้ายกลับบ้านหรือว่าย้ายไปอีก อีกที่หนึ่งที่เป็นที่ที่คุณต้องการนะคะ ย้ายหน่วยย้ายแผนกย้ายฝ่าย นะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการโยกย้ายในที่ทำงานเกิดขึ้น หรือว่าบางคนย้ายบริษัทก็ได้ ย้ายไปในบริษัทที่ใหญ่โตกว่า หรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือว่าบางคนย้ายบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ชาวมิถุนนะ ชาวมิถุนหลายๆคนอยู่ในแวดวงของการช่วยเหลือคนนะคะ มูลนิธิต่างๆนะ ถือว่าดีมากๆ งานค่อนข้างที่จะโดดเด่น ได้รับการตอบรับจากสังคมที่ดี รวมถึงมีคนรู้จักคุณเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคนที่อยู่ในแวดวงของการ ศัลยกรรมตกแต่งนะ หมอแพทย์พยาบาลนะ คลินิกพวกนี้นะ โอ้โห ลูกค้าแบบเยอะมากๆ ชาวราศีมิถุนนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงนี้นะคะ คลินิกเสริมความงามทั้งหลายเนี่ย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนี่คือแบบดังมากๆ ลูกค้าเยอะมาก แล้วคุณก็จะเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ชาวมิถุนนะ หรือชาวมิถุนหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ ธุรกิจแปลกใหม่ เออ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็น new project เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะ ชาวราศีมิถุนในเรื่องของการเงินนะ งานไปแล้วนะ เงินมั่ง เงินมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ รับทรัพย์เงินก้อนใหญ่นะคะ บางคน อาจจะได้เงินจากการขายที่ขายทางก็ได้นะคะ หรือว่าได้เงินจากแหล่งเงินทุน หรือว่ามีคนช่วยเหลือคุณ คุณหวังอะไรในเรื่องของเงินนะ ชาวมิถุนในช่วงปักแรกนี้คุณจะได้สมใจนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินการทองเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนคุณอยู่แล้วนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ เงินแสนเงินล้านได้นะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้นะ คนที่จะรอการเดินทางไปต่างประเทศมีข่าวดีในเรื่องของการเดินทางไกลในการเดินทางต่างประเทศ ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ เอ่อ โชคลาภตัวเลขนะ คุณมีโชคมีลาภจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หรือญาติผู้ใหญ่ที่สูญเสียไปแล้วนะคะ นำโชคนำลาภมาให้คุณนะ ชาวราศีมิถุน มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมิถุนในเรื่องของความรักคนโสด คนโสดนะ ชาวมิถุนนะ คุณจะเจอคนที่ผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศได้อายุเยอะกว่าคุณนะคะ แล้วก็มีฐานะค่อนข้างที่จะร่ำรวยมั่งคั่งนะ ชาวมิถุนนะ เอ่อ ส่วน คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ชาวราศีมิถุน คนที่มีแฟนแล้วอ่ะ ก็ต้องไอ้นี่ให้ดี ต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าพร้อมก็มีได้ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องระวังนะคะ ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์แต่งงานด้วย นะคะ มีเกณฑ์แต่งงานด้วยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ชาวมิถุน คุณก็จะแบบ control แฟนได้อย่างเป็นอย่างดีเลย แฟนรักคุณแล้วก็มีความเกรงอกเกรงใจคุณนะคะ ถ้าคุณ เป็นผู้ชาย คุณก็จะรักแฟนมาก เกรงใจแฟนมาก เออ นะคะ ชีวิตคุณเนี่ยจะมี ผู้คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมาให้ มาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ ไม่ว่าจะเป็นภรรยานะคะ คุณที่เป็นคุณผู้ชายที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณสังเกตดวงคุณดูว่ามีคนเหล่านี้มาเกี่ยวข้องกับคุณไหม ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็น เมีย เออ นะ ชาวมิถุนนะคะ ชาวมิถุนงานดีเงินดี โชคลาภดี แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอะไร โรคเรื้อรัง โรคเครียด นะคะ โรคคิดมากอะไรต่างๆ แล้วก็ทำงานทำการไม่ได้พักผ่อนนะคะ รวมถึงมีการผ่าตัดได้ด้วย บางคนมีนัดหมอนัดแพทย์ผ่าตัด บางคนนัดทำศัลยกรรมได้ ถ้าคุณทำศัลยกรรมในช่วงเดือนนี้สวยเลิศ นะ ชาว ราศีมิถุนนะคะ บางคนจะไปเสริมจมูก เสริมหน้าอก เออ อะไรก็แล้วแต่ทำสวยอ่ะ ที่มีการลงมีด ที่มีการกรีด หรือว่าที่มีการแบบใช้เข็มอ่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะออกมาดีสวยงาม เลิศเลอ perfect ด้วยนะคะ นำเสน่ห์มาหาคุณด้วยนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยกับชาวราศีมิถุนนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ